ครับสวัสดีครับพี่ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2568 นะครับ ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ18 19 19 อาจารย์ดังนะพี่น้องเด้อ ครับอันนี้คือมือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ 17 กันยายน 68 ลาวพัฒนาออก 600543 ครับเลขล่างก็ออก05เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้อง เด่น9บ่มาเนาะพี่น้องเนาะมาตัวรอง0กับ058ก็มา05เนาะพี่น้อง พ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายได้อพี่น้องเด้อตัวเด่นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกนะครับ7 8 9โอ้เอาพี่น้อง ครับพ่อแต้มจะเริ่มเลยนะพี่น้องเนาะเริ่มจากเซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งลูด2กับ3พี่น้อง2กับ3ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ่งเด้อพี่น้องเด้อพ่อเซียนเพ่งงวดที่ผ่านมากับ50เข้าตัวกลับพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด5กับ6นะครับ5กับ6ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายนะครับเด้อพ่อเซียนเพ่งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนพี่น้องปู่คำชนงวดที่ผ่านมาเข้า50เข้าตัวกลับพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด3กับ4 3กับ4ครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงพี่น้อง แม่ยายนงบนล่างวิ่งรูด6กับ4พี่น้อง6กับ4 4 6นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูด4กับ6นะครับ4กับ6 4 6นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมได้พี่น้องเด้อ พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับ05เข้าตรงๆได้พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่7พี่น้อง6กับ7ครับ กันเบิ้ลน้ำได้พี่น้องเด้อ6677เนาะครับเนาะแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด0กับ4พี่น้อง0กับ4 0 4นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ ปู่07พี่น้อง ปู่07งวดที่ผ่านมากับ43นะพี่น้องเด้อแต่ว่าตัวเน้นบ่มานะครับ บนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่7พี่น้อง7กับ8ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด5กับ6เน้นที่6พี่น้อง5กับ6 5 6นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกงวดที่ผ่านมากาด34เลขออก43เข้าตัวกลับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด8กับ9เน้นที่8นะครับ9 8กับ9 8 9ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูด6กับ7ได้อพี่น้องเด้อ6กับ7 6 7นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ พ่อผู้ใหญ่พี่น้อง พ่อผู้ใหญ่งวดที่ผ่านมากับเขาได้อพี่น้องเด้อ ครับบนล่างวิ่งรูด4กับ7พี่น้อง4กับ7 4 7นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ คอยเข่าปังๆอีกนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งโลด5กับ6พี่น้อง5กับ6ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันนะพี่น้อง พ่อหวันบนล่างวิ่งโลด4กับ5เน้นที่5นะพี่น้องเด้อ4กับ5 4 5นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อวัดเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด9ตัวเดียว นะครับ9ตัวเดียวพี่น้อง ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนกุดจิกเด้อพี่น้องเด้อ เซียนกุดจิกงวดนี้บนล่างนะพี่น้องเด้อบนล่างวิ่งรูด2ตัวเดียวพี่น้อง2ตัวเดียว ครับ27 28ตัวเน้นพี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนกุดจิกเนาะครับเนาะคอยเข่าปังๆอีก นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมากับ50ได้พี่น้องเด้อเข้าตัวกลับ บนล่างวิ่งรูด7กับ8เน้นที่7พี่น้อง7กับ8 7 8นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์โอปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยงวดที่ผ่านมา05เข้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อแม่น้อย บนล่างวิ่งรูด6กับ7พี่น้อง6กับ7 6 7นะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะคอยเข่าปังๆอีกนะครับ สุดท้ายท้ายสุดพี่น้องคือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาเลขมานำกันพี่น้องชุดวินนี่2 3 4มานำกัน ครับบนล่างวิ่งรูด7กับ8ได้พี่น้องเด้อ7กับ8 7 8นะครับ ครับหาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาบัดนี้พ่อแต้มพามานับคะแนนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เด่น0นะพี่น้องเด้อ0นี่1คะแนนนะครับ1ไม่มีคะแนน2 2คะแนน3 2คะแนน4 6คะแนน5 4คะแนน6 8คะแนน7 7คะแนน8 4คะแนนพี่น้อง9 2คะแนน ฉะนั้นแล้วพี่น้องเด่นที่6เนาะพี่น้องเนาะ ลองเด้อพี่น้องเด้อ7 4 5กับ8 4คะแนนทอกันพี่น้องพ่อแต้มเอาซ้ำนี่แหละ3หาง ครับ เอาพี่น้องก็เบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ8 4คะแนน5กับ4คะแนนนะครับ เด่น6รอง7กับ4นะครับ7นี่ก็สูสีได้อพี่น้องเด้อ7นี่เอา7นำ6กับ7นี่ล่ะนี่เด่น4นี่ก็ตัวรองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ครับสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาพ่อกับพ่อแต้มหญิงเนาะพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกเมื่อแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม